สวัสดีครับ นี่ครับมาเบิ่งรถครับ แท็กตกครับ พลิกกันนั่นพลิกตอยางครับนี่เลยจะเป็นแท็กตกครับ
ก่อนเด้อ
ยันม่าร์ 118ครับนี่
ได้บ่ลงพอไปแล้วลง
ครับผม
เอ็ก ค่อย
ตำตอยางครับ แท็กเลยตก
ทำไมเขาก็พุ่นหล่อไปเลยไง ไปเลย
นะครับ มาดูกันครับ
เฮ้ย ไม่เล่นหรอก
นี่ครับผม ขึ้นแล้วครับ
จอดเล่นแยงอยู่ ไปมันสิแล้วบ่หน่อยเราอ่ะ เราบ่อยากไปคือกัน มันค่ำ ไปฮอดบ่ายโมงคืนเอาเนี่ย
เสียม
พอดี 2 ทุ่ม
ติดตามมาเด้อนี่ ลงขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ไปขายใส่บัด ไปขายบนจำนวน 7 บาท 50
บ่หักกันบ่
บ่ รถตาเฮาบ่หักดอก มันสาด
เขาซื้อแล้วแม่นบ่
เอา สู้ๆ ได้นี่ เจ้าของรถนี่ ขึ้นเรียบร้อย
เสียงานรถเกี่ยวได้เลย
ซื้อ